ครับครับผมสวัสดีครับพี่หมีพี่หมีใจดีนะครับผมและนี่คือเกม Outlast 1 นะครับผม เราก็จะสวมบทกับเป็นการนักข่าวนะครับแล้วก็เข้าไปสืบเสาะหาเบาะแสในโรงพยาบาลจิตเวชแห่งนี้นะครับผมเราได้เบาะแสมาแล้วนะครับว่าโรงพยาบาลแห่งนี้มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะครับและด้วยคำชวนจากอีเมลต่างๆนะครับผม เรามาจะสืบสวนกันพร้อมไปด้วยกันกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ขับรถมาถึง บริเวณที่เรียกว่าโรงพยาบาลจิตเวชแห่งนี้กันแล้วนะครับ ในเวลากลางคืน กลางวี่กลางวันก็ไม่รู้จักมา มาเอาเวลากลางคืน สุดยอดจริงๆโอเค มาถึงละ มาพร้อมกับเสียงหมาหอน ดับเครื่องเรียบร้อย เราก็จะมาพร้อมกับแฟ้มเอกสารอีเมลที่เราได้รับนะครับผม วันที่ สิบเจ็ด กันยานะครับผมปี สองพันสิบสาม จากอีเมล ตามนี้นะฮะถึงตัวของเรานะครับผมเรื่องเคล็ดลับแล้วก็กิจกรรมผิดกฎหมายในณสถานที่อย่างนี้นะครับผม คุณไม่รู้จักฉัน ต้องรีบจัดการให้เสร็จคุณอาจจะ กำลังเฝ้าติดตาม เขากำลังเฝ้าติดตามอยู่ ฉันได้รับคำ ปรึกษาด้านซอฟต์แวร์เป็นเวลาสองสัปดาห์ที่ศูนย์แห่งนี้ ในเมือง นี้นี้นี้ นะครับผมเรากำลังจะออก จากที่นี่ทุกประเภทตอนนี้เอาจริงๆแล้วช่างหัวพวกมันเถอะ มีเรื่องราวร้ายแรงเกิดขึ้นที่นี่ ฉันไม่เข้าใจเลยและไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันเห็นมันแม้แต่น้อยหมอพูดถึงการบำบัดด้วยความฝันที่ลึกลับเกินไป ค้นหาสิ่งที่พวกเขาอยู่บนภูเขาแห่งนี้มีคนได้รับบาดเจ็บและ มันจำเป็นต้องได้รับการเปิดเผย โอเค ก็นี่คืออีเมลที่เราได้รับนะครับผม เรามาพร้อมกับ กล้อง ถ่ายวิดีโอ นะครับ record ได้นะฮะ นี่คือชื่อของเรา โอเค แล้วก็เปิดอินฟราเรดได้นะครับ เกมนี้จะมีฉากที่น่ากลัวแล้วก็ jump scare แล้วก็จะมีฉาก อืมเรื่องของ สภาพ ของผู้เสียชีวิตต่างๆนะครับที่ไม่ น่าพิรมเท่าไหร่แต่ถ้าใครจะจิตแข็งก็สามารถ ดูไปด้วยกินข้าวไปด้วยได้นะฮะ แต่ถ้าใครจิตไม่แข็งไม่ดีก็อุ้ยเหี้ย ปิดประตูเหรอปิดประตูออโต้ซะด้วย ก็ ข้ามได้ข้ามแต่ถ้าใครดูได้ก็ดูและถ้าดูได้ก็ดูเต็มจอนะครับ อ๋อเปิดช้าๆถ้าปล่อยก็เปิดอย่างนี้ได้โอเค ไหนลองท่องกล้องก่อน โอเคนี่ซูมเข้าซูมออกเนาะ อ่านโน้ตนะครับ ฉันรู้ฉันเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายเพียงแค่มองสถานที่แห่งนี้ ศูนย์บำบัดผู้ป่วยโรคจิต ถูกปิดตัวลงท่ามกลางเรื่องอื้อฉาวและความลับของรัฐบาลในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง และการเปิดอีกครั้ง ในปี สองพันยี่สิบ อ่า สองพันเก้า โดยแอบอ้างว่าเป็นองค์กรการกุศล สัญญาณโทรศัพท์มือถือถูกตัดกระทันหันหาก ออกไปหนึ่งไมล์ดูเหมือนคือเครื่องรบกวนสัญญาณมากกว่าสัญญาณที่หายไป มีประวัติที่ยาวนานในการอำพรางผลกำไรเป็นการกุศลแต่ไม่ เคยเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินอเมริกา ไม่ว่าพวกเขาจะคิดว่าจะหาอะไรจากที่นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องราวแตกสลายในที่สุด ถ้าแปลผิดยังไงก็ขออภัยนะครับผม ก็จะพยายามแปลให้ครบถ้วนที่สุดกดตัว N เพื่อเปิดอินฟราเรด กดโอเค ลูกเลื่อนเฮ้ยมีไฟ ข้างในมีคนเว้ยปิดไฟไปแล้ว โอ้ยลมแรงเว้ย รีบเข้าไปดีกว่า ทำไมมีรถจอดที่นี่เต็มไปหมดเลย อ๋อเอียงซ้ายเอียงขวาได้ อ๋อกดตรงนี้ชิป เข้าประตู เอ้ยประตูล็อก มีทางอื่นให้ไปป่าวะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนตรวจดูแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ล็อกแน่นอน โอเคล็อก จะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไป กูต้องเข้าทางไหนอะ จริงๆผมเคยเล่นเกมนี้มาเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่ากลัวมากๆเลยนะฮะตอนนั้น จิตใจยังไม่เข้มแข็งพอที่จะเล่นนะตอนนี้ผมทำใจที่จะเล่นในระดับหนึ่งได้แล้ว เล่นเอาแบบ ขวัญเสียอยู่ ระดับหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ทานยากินยาแล้วอาการดีขึ้นนะฮะ ก็สามารถที่จะเล่นเกมแนวสยองขวัญได้ได้ได้แล้ว <laughs> พูดติดขัดเลยกู ทางนี้ไปได้ โอเค กระโดดอุ้ย เสียงซาวทำไมมึงหลอนขนาดนี้เนี่ย อึ๊บเฮ้ย ทางนี้ อืม ต้องเดินช้าๆ เดี๋ยวตก อือหือ เสียง กระโดดขึ้นไป อืม มาถึงก็ดับเลย กด F เพื่อเปิดอินฟราเรด มีใครไหม โอเค อันนี้ใครเอ่ย บาทหลวง ไม่มีอะไร แถวนี้ นี่ข้างนอกหน้าต่าง นะนี่หนังสือ เฮ้ยเหี้ย เอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ย แล้วเสียงเพลงก็เล้าเหลือเกิน โอ้ย โอ้ย ขอให้คนที่ดูเกมนี้นะฮะ ดูแบบเต็มจอนะฮะผม ปิดเบาๆสิห่าเอ้ย อืม ตรงนี้มีทางซ่อให้เข้าได้ เอาแล้วไง เริ่มเห็นรอยเลือดแล้วครับ รอยเลือดเป็นทางเลย น่าจะมีเหตุฆาตกรรม ถ่านไฟฉาย กด อาร์ เพื่อเติมถ่านไฟฉายได้นะครับผม เหมือนการรีโหลดกระสุนประมาณอย่างนั้น แต่เกมนี้เราไม่มีกระสุน ไม่มีปืนให้สู้ เอกสารครับ ได้เวลาแปลเอกสาร <laughs> โอเค โอ้โห ยาวไหมเนี่ย โอ้ย ยาว มา แปล ผมจะแปลเท่าที่แปลได้นะครับผม อ่า ระบบจิตเวช โครงการวอลเลนเดอร์ บริษัท แมนแม็กซี่ จำกัด หมายเลขคดี หนึ่งเจ็ดสี่ อักษรย่อคนไข้ อ่า เบอร์รี่ ปรึก ปรึก อ่า วันที่สิบ วันที่ สิบสี่ เดือนสิบ ปี สองพันสิบสอง วันที่เริ่มปรึกษา อ่า เริ่มบำบัดผู้ป่วยเหรอ อ่า ประวัติผู้ป่วย อายุ สิบเก้า ปี เพศชาย แพทย์เฝ้าสังเกตการณ์คือนายแพทย์ คาฮูตัน คา ฮูตันเหรอ คาฮูตัน โอเค สถานะการบำบัดผู้ป่วยอ้างว่าตนสามารถฝันได้ด้วยสามารถควบคุมตัวเองได้พบกิจกรรม ก่อนตารางฮอร์โมนต่อเนื่องระยะที่สี่ เบลลี่ถามถึงสถานะคดีที่แม่ของเขา และสถานะบำบัดซึ่งถือเป็นการละเมิดความปลอดภัยอย่างร้ายแรงแม้ว่า เบลลี่อาจว่าเขาค้นพบความจริงในความฝันของหมอ เกอร์ก็ตามหมายเหตุเทเกอร์คนเดียวในบันทึกของบริษัทซึ่งก็คือ ริชาร์ดเทเกอร์ เป็นผู้บริหารของบริษัท เอ็ม อาร์ ดี พนักงานดูแลความปลอดภัยและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกคนต้องถูกสอบสวนและ ต้อง ปรับปรุง ระบบความปลอดภัยด้วยวิดีโอให้ข้อมูล โครงการ แปลแบบงงๆน่าจะเป็นแบบ เอกสารทางทางทางเขาเรียกอะไรทางการแพทย์นะฮะ อุ้ยเหี้ย มีคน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 กูปิดละ กู เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะ โอ้ยเสียง เสียงเสียง มีทางตรงนี้นะฮะ โอเคเราต้องไปทางนี้แหละล้างมือก่อนทานอาหาร โอ้ยหิวน้ำขอกินน้ำก่อนได้ไหมกดไม่ได้อีก กระโดดจ้ำขึ้นไป เฮ้ยนี่ไง มันเข้ามาแล้วคน นั่นนั่นนั่นน่ะเห็นเงาคนครับ เฮ้ย เสียงตัวละครหายใจเราเราทำเราสั่นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย save ละ ฝั่งนู้นล็อกโอเคล็อก โอ้ยข้างล่าง อ่า โอ้โห เลือด โอเคห้องอะไรวะอุ้ยเหี้ย โอ้โหเหี้ย อุ้ย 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 อืม อืม อุ้ย อุ้ย โอ้โห อุ้ยตกใจอุ้ยศพไม่มีหัว เจอศพคนแรกแล้วครับ ศพที่ไม่มีหัว หัวอยู่ไหน หัวอยู่นี่ โอ้ย อุ้ย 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 มีแต่ศพครับ แล้วหัวไม่มีเลยตรงนี้ หัวไม่มีสักคน นี่ซากคน โอ้ยศพ อุ้ยเหี้ย อุ้ย อุ้ย
They killed us.
โอ้ย ฆ่าฉันที
The variants. You can't fight them.
สู้มันไม่ได้
Die.
อยากจะต้องตายที่นี่
The main doors.
โอ้ย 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 กูต้องกินยาใครใคร กูต้องกินยาใครเครียดใครกังวลก่อนแล้วเนี่ย เล่นเกมเฮี้ยนี่ โอเค มีโน้ตครับ หายใจก่อนแป๊บนึง ขอหายใจก่อน โอเค โอ้ย สมาธิ สมาธิครับ สมาธิ โอ้ย คำแปล แปลเอกสาร ขออภัยผมตื่นเต้น ฉันอยู่ใน ฉันอยู่ข้างในร่างกายของทุกคนทุกแห่ง เลือด รอยไหม้ หัวเรียงราย เหมือนขวด หลังบาร์ นักวิทยาศาสตร์ของที่ตายแล้วเขาแขวนอยู่บนเพดานป้ายชื่อของพวกเขาเขียนว่า วิธีการของเอ่อในระยะยาว คือการแสวงหากำไรหาประโยชน์จาก การกุศล ช่างหัวโลกที่สามเหอะ <coughs> การหาทุนเพิ่มอีกสักพันล้าน คิดว่าพวกเขาทำเงินจากตึกนี้ได้ต้อง ด้วยคนบ้าได้อย่างไร มีตำรวจประเภทหนึ่งที่คอยจับจ้องจับผิด ฉันราวกับหนูติดกระทะเขาสั่งให้ฉันออกไปให้พ้น จากนั้นก็ตายไปเสียก่อน คงไม่ดี คงจะดีไม่น้อย ถ้าฉันได้ยินแบบนั้นเพราะฉันยังไม่สามารถออกจากสถานที่นั้นได้ คำเตือนของตำรวจนะครับผมให้ออกไปจากสถานที่แห่งนี้นะครับ โอเค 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 โอ้ย อุ้ย ใครวะ โอเค ยังไงคนนี้เขาก็ต้องตายอยู่แล้ว เมื่อกี้คนเมื่อกี้เข้าไปประตูนี้ ห้องน้ำ โอ้โห มือ มืออยู่ในโถส้วม โอ้ย โอ้ย ประสาทจะเสีย ไม่ต้องออกมานะจ๊ะ รูปใครมั่งวะเนี่ย หน้าตาหลอนมากหมอ หน้าหมอนี่หลอนมาก นี่คืออาคารที่เราอยู่ในตอนนี้นะครับ โอเคไป เฮ้ยเฮีย โอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้โห
And who are you then?
เฮ้ยนายเป็นใครเนี่ย เฮ้ยผมลืมเปิดซับไทยว่ะไอ้เปิดลืมเปิดเซิร์ฟ
I see.
โอ้
Merciful God, you have sent me an apostle.
นายเห็น
Guard your life, son.
เอ่อลูกชายพระเจ้าส่งนายมา
You have a calling.
ผมลืมเปิดซับอะครับผมจะได้แปลได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอพยายามเปิดซับเปิดซับได้ไหม เปิดซับนะฮะ โอ้ย โอ้ย โอเค ผมขอ จบ part นี้ไอ้ผมจบขอ พูดผิดพูดถูก ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไม่ไหวจริงๆขออภัยครับ ถ้ามีโอกาส ขอกินยาก่อน ไม่ไหว บ๊ายบาย ถ้าชอบก็กด subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าผมควรทำต่อหรือไม่นะครับขอบคุณครับ